ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้สิพา เอฟ ซี ตามเข้าไปเบิ่งพระลึกลับเพิ่นว่าเพิ่นจะเฮ็ดขันน้ำมนต์เนาะค่ะขันน้ำมนต์เพิ่นนี่ก็สิเป็นตัวเลขเนาะค่ะ เอฟ ซี มักในขันน้ำมนต์ของพระลึกลับก็ตามไปพร้อมกันนะคะ พี่น้องปองไปเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เบิกทรัพย์นาคีเพื่อจะบ่พลาดแนวทางและก็ข่าวสารดีๆเกี่ยวกับตัวเลข ค่ะทางช่องก็จะตามหาแนวทางได้ดีๆฝาก เอฟ ซี นะคะ ทางช่องก็เป็นสื่อกลางนะคะ เอฟ ซี ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะกะมาตามไปพร้อมกันได้ค่ะว่าพระลึกลับเพิ่นเฮ็ดขันน้ำมนต์สิเป็นตัวใดในงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะ
มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเด้อ สิได้ขอเลขมงคลขอรับจากผู้จากคุณฟ้าเปิด สร้างเปิดโชคเปิดลาภให้เลขเข้าสองตัวสามตัวเด้อในมื้อนี้เอาตัวใดให้เข้าตัวนั้นเด้อสาธุสาธุสาธุอภิมงคล
มาเบิ่งรุ่นตัวที่สองกันพี่น้อง
ตัวที่สองมาแล้วครับ
เดี๋ยวไปเรื่องหนึ่ง ตัวนี้ มันใจมาก
ตัวที่สาม ตัวที่สามมาหลุดกันพี่น้อง
เจ็ดหรือเปล่าครับ ตัว
อ๋อหมดเลยเนาะ
ตัวสี่ตัวสี่ หกเจ็ด
อาจารย์ว่าตัวใดค่ะ
เป็นนาค
นะ
เป็นนาคนี่
เป็นนาควะอาจารย์
เป็นนาค
เป็นหนึ่งหกเจ็ดพี่น้อง
เป็นนาค นาคนาคก็เจ็ด
เป็นนาค
เมื่อวาน เจ็ดหกเจ็ดก็คือเลยค่ะ พระอาจารย์ตีเป็นตัวใดค่ะ
ครับมัน
มันมันลักษณะมันโค้งจั่งซี้เนาะ
อืม
อืม
โค้งจั่งซี้ปุ๊บนี่เราก็ตีเป็นสามก็ได้
อันนี้เป็นหนึ่ง
แล้วเป็นหนึ่งดิ
อืม
ตัวกลาง
ตัวกลางเป็น
ไปอีกสองตัวบ่
เอาอีกสองตัวครับเอารอดูเนาะ
อืมอีกสองตัวล่างบัดนี้
สองตัวล่าง
ค่ะยังสองตัวล่าง
เอาตัวอันอันนี้เฮาสิตีเป็นหยังก่อนอาจารย์
เออเป็นตีตัวไหนอาจารย์
อืมอาจารย์ตีฟังเลย
ตัวนี้
หนึ่ง
ตัวนี้เป็นหนึ่ง
เอา
หก
ตีเป็นหนึ่งแต่หมุนลักนี้สิเป็นหนึ่งหกเจ็ด
หนึ่งหกเจ็ด
หนึ่งหกเจ็ดอื
เอาเอาตามอาจารย์ว่าแล้วเนาะ
ม
ตามอาจารย์ว่านะครับ
ตามจานแหล่เนี่ยนะ มาครับมาเบิ่งพี่น้องตัวสองตัวล่างบัดนี้พี่น้องมาลุ้นกัน
ตัวสอง
สิหักบ่
เอาเป็นสองนะครับ กลับหัวเมื่อกี้เป็นสองเลย
ได้สองมาแล้วพี่น้อง
อีกตัวหนึ่งครับ
ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้ได้รับความเมตตาจากพระลึกลับครับ เอฟ ซี เลยงง
แล้วแต่สิตีเนาะค่ะเอฟ
แล้วแต่จะตีนะครับเนาะ
ซีเนาะ
นะ
แต่ว่า
หนึ่งหกเจ็ด
เลขสองนี่สวยนะครับ
สวย
คือเลขสองแมนค่ะ
อืมอ่ะอีกตัวหนึ่ง สองสองวะ
โอ้สองสองงามแท้ๆ
นี่นี่อาจารย์
โอ้ครับ เอฟ ซี ครับ
มา
ข้างล่างเนี่ย
สองสองเลย
สองสองงามแท้ๆครับผม
สองสองหนึ่งหกเจ็ดกับสองสอง
อืม อ่า หนึ่งหกเจ็ดกับสองสองแต่ว่า
หนึ่งหนึ่ง
เอฟ ซี สี่ตีเป็นตัวใดก็ขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี นะครับเด้อ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่น
ตีช่วยกัน
พระลึกลับเพิ่นบอกให้มาแล้วว่าเป็น ตัวใดก็อาจารย์
หนึ่งหกเจ็ด
หนึ่งหกเจ็ดครับอืมแต่เพิ่นบอกเป็นหนึ่งหกเจ็ดแต่ว่า
หนึ่งหกเจ็ด
เอฟ ซี สี่เป็นอะไรก็ขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี นะครับเนาะอ่าแล้วก็ข้างล่างนี่บ่ต้องตีตัวอื่นนะครับ สองสองชัดเจนครับ เอฟ ซี ครับ
ชัดแจ๋ว
ชัดแจ๋วเลย
ครับผม
เนี่ยขอขอเบิ่งตัวบนเบิ่งเบิ่งตัวบนนี้กัน
อาจารย์ที่วิเคราะห์อีกทีนึงนะครับเด้อให้กับขึ้นเอฟซี
อืม
ศูนย์หกสามศูนย์หกเจ็ด
อ่าอ่า
ครับ
น่าจะเป็นได้เป็นไปได้สองตัวสามจะเป็นไปได้
ครับ
เอาเอาเอาอาจารย์แล้ว
ศูนย์หกสามหรือศูนย์เก้าสาม
เนาะ
เอาเอา
ไม่ยังหรอครับอันนี้
จ้ะ
อืม
อีกของวันวันที่หนึ่งก็เป็นวันพุธ
ครับ
น่าจะจะตามนี้
สรุปก็คือหนึ่งหกเจ็ดใช่ไหมครับอาจารย์ หรือไม่ก็ศูนย์หกสาม
ศูนย์หก
อัน
ศูนย์หกเจ็ด
นี่ให้อาจารย์เว้าก่อนมาเนี่ย
สองสอง
อืม
ถ้าขยับบ่
ครับ
จะอันนี้อันนี้อันนี้เขาได้เป็นหลักแล้วเนาะถ้าเป็นเกณฑ์เป็นเกณฑ์ว่าคือว่า
อิหยังค่ะ
มันสิคืออย่างไรจ้ะ
ฮะ
ก็เป็นขันน้ำมนต์ของพระลึกลับนะครับผมตีเป็น
พอดีกับ อ่าพอสอยกับมาท่านพอดีครับ เดินทางมาครับเนาะ
หนึ่งหกเจ็ด
เดินมาทางทำมา
สองสองหกสาม
ท่านเพิ่นพอดีนะครับ
เก้าสามนะครับ
หนึ่งหกเจ็ดกับสองสองนะคะเนาะ
หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันนะครับ เอฟ ซี ครับ ครับผมเอา เอฟ ซี ก็ช่วยกันแปลนะครับผมใช้วิจารณ
อ่าแล้วแต่เอฟ ซีสิตีเด้อค่ะ
อ่าแล้วแต่ครับแม่น
ครับขอขอบคุณ
มันตีบ่คือ
เอฟ ซีทุกท่าน
อ่า
กันค่ะ
นะครับที่ได้
ครับอืม
เอฟ ซีเพื่อ
เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับผม
เอฟ ซีจะเห็นเป็นตัวอื่นก็ได้
ครับแต่ว่าเขาสิลงไปให้เบิด
นี่ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ทั้งสองชุด
ค่ะ
ผมสวัสดีครับ
นะครับเนาะ อ่า
เอฟ ซี พิจารณาเบิ่ง
ครับตัวเลขก็สิลงให้เบิดทั้งสองชุด
นะคะ แต่ว่าสองสองนี่คือสิบ่ได้ตีเป็นตัวอื่นเนาะ
ว่า บ่ได้ตียากครับบ่และก็บ่มีตัวกลับเลยครับสองสองนี่ครับกลับบ่ได้ครับ
แม่น สิตียากแต่ตัวเทิง
มันบ่มีตัวกลับเลยครับสองสองนี่ครับบ่เอ่อถ้าถ้าเป็นหก
แม่น
ค่ะ สรุปแล้วเป็นหนึ่งหกเจ็ดนะคะ แล้วก็สองสองนะคะ เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี ตีเป็นตัวใดหรือว่าต่างจากนี้ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เนาะ ทุกตัวเลขก็อาจสิตีบ่คือกันเห็นบ่คือกันก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเจ็ดหกเจ็ดก็ได้หนึ่งหกเจ็ดก็ได้นะคะ ถ้างอแนวนี้น่าจะเป็นเลขเจ็ดนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ อาจจะเป็นหนึ่งหกเก้า หนึ่งเก้าหกก็ได้ โอ้บ่แม่นอัน เจ็ดหก หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดก็ได้เนาะค่ะ เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาเบิ่งหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ
อืม อืมตรง
ทางช่องก็เป็นสื่อกลางเท่านั้นนะคะแต่ว่าสองสองนี่ชัดเนาะพระอาจารย์เนาะ
น่าน่าจะ น่าจะเป็นศูนย์ก็ได้นะ ได้อันตัวนี้น่าจะเป็นศูนย์ก็ได้
หนึ่งกับเก้าตัวเดียวกัน
หนึ่งศูนย์ศูนย์เป็นศูนย์เป็นหนึ่งก็ได้ตัวหน้าเพราะว่าไม่ไม่จดแต่ว่าเลขกลมสวย นะ
อืมค่ะเลขกลมสวยนะคะ
อืม อืมเลขกลมสวยนะใน
ค่ะนี่คือตีออกมาแล้ว สรุปแล้วหนึ่งหกเจ็ดศูนย์หกสาม หนึ่งเก้าเจ็ดนี่คือว่าตีมาจากหกเนาะหกกับเก้าตัวเดียวกัน สองสองเก้าสามค่ะ นี่คือ ขันน้ำมนต์พระลึกลับนะคะ ทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี เบิกทรัพย์นาคีทุกท่าน ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยนะคะ ไปกับพระลึกลับนะคะ หรือว่าพระกำแพงลมนะคะกับอนุโมทนาสายบุญที่ร่วมสร้างกำแพงนะคะ ให้ร่ำให้รวยให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ สวัสดีค่ะ